ไฟหน้านะครับ นี่ดูถ้าดูไฟหน้าเนี่ยไฟหน้านี่คือดุมากนะครับ เด่นมากเลยนะ นี่คลิปคาลิปเปอร์สีแดงที่มันตัดกับตัวรถมากนะครับรถสีฟ้าคาลิปเปอร์เบอร์เริ่มเลยสีแดงท้ายสวยมากเลยอ่ะนี่คือสไตล์แบบว่ารถ muscle car จริงๆนะคือ DNA ของความเป็น Ford Mustang เนี่ยโคตรเท่อะ โย่สวัสดีครับผมเบลที่ช่องเวดันการันตีอย่างนี้นะครับวันนี้ผมมาอยู่ข้างนอกนะครับที่ศูนย์สไปเดอร์รามอินทรานะครับนั่นก็เพราะว่าวันนี้นะเขาบอกว่ามีรถไฟฟ้าตัวหนึ่งเพิ่งเข้ามานะครับเป็นรถแรกของเมืองไทยนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวรถไฟฟ้า Ford Mach E นี่เองนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนเป็นสาวกของเจ้าตัว Ford Mustang บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ควรพลาดนะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างในเลยดีกว่าฮะตื่นเต้นมากไป เจ้าตัว Ford Mach E นะฮะปรากฏตัวครั้งแรกบนโลกนะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2019 แล้วก็ขายจริงเนี่ยประมาณธันวาคมปีที่แล้วนะแล้วก็ขายมาต่างประเทศจนมาเมืองไทยเนี่ยล็อตแรกเลยนะครับก็คือเดือนกันยายนปี 2021 นี้นะครับนี่นะฮะตัวจริงโอ้โห โคตรสวยนะครับ นี่มันโลโก้ม้าในตำนานนะครับสำหรับรถที่ชายหลายคนใฝ่ฝันนะสาย muscle car นะครับจะต้องเป็น Ford Mustang นะครับวันนี้เกิดใหม่ในร่างที่เป็นไฟฟ้า 100% สำหรับเจ้าตัวม้าป่าไฟฟ้าคันนี้นะครับบอกว่ามีข่าวล่าสุดคือได้รางวัลลง World Guinness Record ของโลกนะครับเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าถึง 3 รางวัลด้วยกัน ต้องบอกว่าเขาได้ไปเอาเจ้าตัว Mach-E เนี่ยไปลองวิ่งที่อังกฤษนะครับวิ่งจากเมืองจอห์นโอกรูดลงไปถึงตอนใต้ระยะทางกว่า 1,407 กิโลเมตรนะครับซึ่งรางวัลแรกก็คือเรื่องของการประหยัดพลังงานไฟ 1 หน่วยนะ1กิโลวัตต์อาวเนี่ยเจ้าตัว Ford Mach-E เนี่ยทำลายสถิติแซง Tesla ไปนะครับอยู่ที่ 11.3 กิโลเมตรซึ่ง Tesla ทำได้เพียงแค่ 8.2 กิโลเมตรเท่านั้นแล้วเท่านั้นไม่พอนะครับรางวัลที่2เนี่ยเขาบอกว่าเป็นรางวัลของการชาร์จไฟเร็วที่สุดในโลกนะฮะชาร์จไฟเนี่ยปกติเนี่ยถ้าชาร์จแบบ fast charge นะครับ0ถึง80 เราใช้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะแต่ตัวนี้นะครับชาร์จ0ถึง100เนี่ยใช้เวลาสั้นที่สุดครับอยู่ที่ 43.13 นาทีเท่านั้นนะครับซึ่งเขาบอกว่าเร็วกว่า Tesla อีกแล้วก็มาถึงรางวัลสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าถ้าชาร์จ 10 นาทีเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับวิ่งได้ไกลสุดคือ 150 กิโลเมตรแล้วเจ้าตัว Ford Mach-E เนี่ยต่อ 1 การชาร์จนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยตัวที่เป็น long range เนี่ยจะวิ่งได้ไกลถึง 636 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จตามมาตรฐาน WLTP เนาะ แต่ว่า 2 คนเนี่ยที่เขาไปทำการขับลงไปเนี่ยเขาเป็นนักขับเนาะเขาวิ่งได้ถึง 1,407 กิโลเมตรเนี่ยชาร์จแค่ 1 ครั้งเท่านั้นโอ้โหฟังแล้วเป็นไงน่าสนใจไหมพูดแล้วก็อยากดูรถเลยนะฮะว่าแล้วเดี๋ยวเราขอน้องเขาดูรถกันเลยดีกว่านะครับไหนๆมาเห็นเจ้าตัวจริงแล้วน้องครับ
ค่ะ
พี่อยากดูรถหน่อยสวัสดีครับอันนี้น้องอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายค่ะ
พี่อยากจะดูรถหน่อยเนี่ยเปิดให้ดูหน่อยนะฮะเปิด
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราดูจากภายนอกไปก่อนเลยดีไหมคะ
ระบบให้ดูหน่อย อ่ะได้ครับ
ค่ะ ภายนอกตัวเนี้ยค่ะ เริ่มจากตัวสีเนี่ย สีเป็นสีพิเศษค่ะ จะมีเฉพาะในตัว First Edition เท่านั้นค่ะ
ก็คือเป็น edition แรก
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เจ้าตัวนี้มีหลักๆที่เขาเอามาขายกี่รุ่นนะฮะ
ตอนนี้ค่ะจะขายเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อค่ะแล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ
สี่ล้องี้ก็2 มอเตอร์ดิ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอ้นี่ความแรงนี่ได้แน่นอนนะครับเท่าล่าสุดที่พี่เช็คมาเนี่ยไอตัว
<laughs>
First Edition เนี่ยเขาบอกว่ามันความจุแบตเตอรี่ 88 กิโลวัตต์อาวเลยนะถือว่าเป็นลูกใหญ่
ค่ะ ค่ะ
แล้ววิ่งขับ2มอเตอร์ด้วย
ใช่ค่ะ
โอ
ตัว้นี้ค่ะ รุ่นนี้สามารถวิ่งได้ไกล 560 กิโลเมตรค่ะ ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง
560 เฮ้ยจริงๆ500นี่เยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะ ได้ทั้งความแรงและระยะการวิ่งที่ไกลเลย
โอ้โหและอีกตัวหนึ่งฮะที่เป็นตัวขับ2อ่ะ
ค่ะ ตัวขับเคลื่อน2ล้อเนี่ย ก็ด้วยเป็นมอเตอร์เดียวค่ะ จะสามารถวิ่งได้ไกลกว่าประมาณ
ครับ
600 กว่ากิโลที่พี่เวลได้รีวิวไปเมื่อกี
โห เอาเหร้อเมื่อกี้ได้ยินด้วย <laughs> แสดงว่าไอ้ตัวที่เขาไปลองขับเนี่ยน่าจะเป็นตัวขับ2
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เขาถึงได้วิ่งได้ประมาณ600กว่าโล
ใช่ค่ะ เดี๋ยวแนะนำแม็กนิดนึงค่ะ นอกจากสีพิเศษค่ะ ภายนอกจริงๆ ถ้าเป็นกับตัวรถนะคะจะมาเป็นแม็กขนาด 18 แต่คันนี้เราได้แต่งพิเศษมาแล้ว ได้แม็กขนาด 19 นิ้วค่ะ พร้อมกับเบรกคาลิปเปอร์สีแดงค่ะ
เด่นมากเลยนะนี่คลิปคาลิปเปอร์สีแดงที่มันตัดกับตัวรถมากนะครับรถสีฟ้าคาลิปเปอร์เบอร์เริ่มเลยสีแดง
ใช่ค่ะ
โอ
ก็ภายนอกถือว่าได้ครบแล้วเรื่องความสวยงามค่ะ
้ ครับไฟหน้านะครับนี่ดูถ้าดูไฟหน้าเนี่ย ไฟหน้านี่คือดุมากนะครับ ดูให้ดีไซน์กระจังหน้านะครับแล้วพี่รู้สึกว่าเห็นอันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันปิดเปิดได้ด้วยไอ้ตัวนี้น่าจะปิดเปิดได้นี่มีโซน่านะครับมีตัวยิงกล้องตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ กล้องเนี่ยเป็นกล้องรอบคันค่ะ
เป็นกล้องรอบคัน
ถูกต้องค่ะ ก็จะมองเห็นมุมมองของตัวรถรอบคันเลย
นี่ครับนี่ก็มีกล้องอีกนะฮะ ก็น่าจะเป็นตัวพวก Adaptive Cruise Control นะครับ
ค่ะ
ช่วยเรื่องของการเบรกกระทันหันกระชั้นชิดปรับความเร็ว
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเชิญพี่เวลทางนี้นิดนึงค่ะ
ครับ
Mustang เนี่ยจะเห็นว่ามือจับประตูจะดูแบบเรียบๆไม่มีอะไรเลยค่ะ
นี่ดูดิถ้าเทียบกับ Tesla แล้วเนี่ยคือปกติ Tesla มันจะเป็นมือจับแบบกดปุ๊บเด้งออกมา
ค่ะ
แต่อันนี้ไม่มีครับ
ใช่
มีไอ้นี่แทน
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นที่แขวนถุงแกงหรือเปล่า
<laughs>
น้องเหมือนที่แขวนถุงแกงอ๋อนี่คือเป็นมือจับ
ไม่ใช่เป็นมือจับค่ะ
แล้วเปิดยังไงอ่ะ
เวลาเปิดค่ะ ถ้ากุญแจอยู่ที่ตัวรถแบบนี้ค่ะ ไฟก็กดไปที่ประตูได้เลยค่ะ
อาชา
ใช้ตรงนี้ในการดึง
โอ
ค่ะ
้ คือกดอย่างนี้นะขอปิดหน่อยฮะ แล้วกด
ถูกต้องค่ะ
อ้าวแล้วนี่รหัสอะไรอ่ะ
รหัสตรงนี้เป็นความพิเศษของรุ่นนี้ค่ะ จริงๆในรถทุกรุ่นเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นการใส่รหัสแบบนี้เลย
ไม่เคยเห็นมาก่อนนึกว่ากดลิฟต์
ไม่มีเลยค่ะไม่มี Mustang ทำตรงนี้มาพิเศษเลยค่ะ เวลาที่ฝ้ายไม่มีกุญแจค่ะฝ้ายสามารถกดรหัสเพื่อที่จะเข้าไปในตัวรถได้โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจเลยฝ้ายมาถึงตัวรถไม่มีกุญแจนะคะฝ้ายทำการทัชลงไปตรงไหนก็ได้นะคะ แถบรหัสปรากฏขึ้นฝ้ายกดรหัสที่มีนะคะ
นี
ตอนนี้
่
รถจะทำการปลดล็อกเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โห ก็คือเราก็กดตรงนี้เปิดได้เลย
ใช่ค่ะ พี่เบลสามารถเข้าไปนั่งในรถได้เลย
อาชา เท่ว่ะ Tesla ยังไม่มีอย่างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นรุ่นเดียวเลยค่ะที่มีในตอนนี้
โอ้โหโคตรเท่เลยนี่ประตูหลังก็ไม่มีอะไรจับคือก็กดแล้วก็เด้งออก่มาอย่างนี้
ใช ถูกต้องค่ะ
โอ
ประตูทั้ง4บานเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลย
้ ไม่ชินเลยว่ะแบบกดปุ๊บแล้วเด้ง
<chuckles>
ถ้าวันไหนถือของมาเยอะนี่ทำไงเขาก็ทำอันนี้มาแขวนถุงแกงแล้วค่อยกดก่อน นี่เรียบร้อยเดี๋ยวไปดูหลังรถหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ
ดูน้องฝ้ายเก่งๆนะพี่ไม่หื่นใส่น้องฝ้ายหรอกครับ
<laughs>
โอ้แต่ท้ายสวยมากเลยอ่ะเป็นไฟแบบ
สวยค่ะ
นี่คือสไตล์แบบว่ารถ muscle car จริงๆนะคือ DNA ของความเป็น Ford Mustang เนี่ยนอกจากไฟหน้าไฟท้ายต้องเป็นอย่างนี้3ขีดโคตรเท่อะแล้วอันนี้มีลูกเล่นอะไรฮะอันนี้มีกล้องหลัง
ใช่ค่ะ ก็กล้องรอบคันอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ฝาท้ายค่ะ ฝาท้ายเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะ ก็กดเปิดจากรีโมทก็ได้ หรือว่าเปิดที่จากตัวรถก็ได้
ครับ นี่ นะครับ เห็นว่าบางอันมัน kick sensor ได้อยู่นี่ นี่เขาบอกว่ามี kick sensor ด้วย
ลองพร้อมกันเลยไหมคะ
ลองพร้อมกันเลยนะครับพอดีว่ารถเพิ่งมานะครับน้องก็ยังไม่ได้ลองนี่ลองพร้อมกับน้องเขาไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่มีตัว
ชุดชาร์จค่ะ
Emergency Charging นะครับเป็นปลั๊กชาร์จให้เนาะแล้วก็เป็นด้านล่างก็เป็นชุดปะยางฉุกเฉินนี่ก็สไตล์เป็น
ค่ะ
Compact SUV นะฮะ ประมาณ Model Y
ใช่ค่ะไซส์ใกล้เคียงกันเลยค่ะ
ไซส์เดียวกัน พี่อยากรู้ว่าความกว้างเป็นยังไงพี่ขอใช้อุปกรณ์ได้ไหม
ได้เลยค่ะ <chuckles>
นี่พี่มีตลับเมตรมาด้วย นี่นะครับผมเป็นวิศวะเนี่ยผมต้องทำทุกอย่างเป็นตัวเลขนะครับ ความกว้างของตัวรถนะครับนี่ รู้ไปพร้อมกันเลยนะครับอยู่ที่1เมตร17เซนนะครับ ความสูงนะครับหัวนี้คือได้แค่ใส่ของอ่ะก็คือประมาณ69เซนนะครับ
ค่ะ
ส่วนความลึกนะครับ จากตรงนี้จนถึงเบาะนะครับก็อยู่ที่85เซนนะครับก็ถือว่าเอาไว้เก็บของเนาะ
แต่ถ้าต้องการจะบรรจุสัมภาระให้มันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบาะสามารถพับได้
อ๋อเบาะสามารถพับได้
ใช่ค่ะ
ก็สไตล์ Compact SUV เนาะปิดนะครับ
ปิดจากด้านนี้ก็ได้หรือว่าปิดจากกุญแจก็ได้อีกเหมือนกันค่ะ
อ๋อ โอ้เท่เลยนะครับ โอเค
นุ่มนวล
นุ่มนวลมากโห
ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์มีทั้งหน้าและหลังค่ะ
ครับรอบคันเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยจังเลยนะครับ แต่ด้วยดีไซน์นะครับอันนี้เป็นหลังคาแก้ว คือไม่เข้าใจพอทำเป็นหลังคาแก้วเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ย มันน่าจะช่วยเรื่องของ ให้แสงเข้านะแต่มันก็ร้อนนะครับแล้วก็ด้วยดีไซน์ที่มันดูสปอร์ตนะฮะแฮชแบ็กอย่างเงี้ยไอ้ที่นั่งด้านหลังเนี่ยเพดานจะรู้สึกเตี้ยทันทีนะสำหรับคนที่ตัวใหญ่ไปนั่งด้านหลังเนี่ยจะรู้สึกว่าเนี่ยแม่งเตี้ยนะครับเพดาน เราก็ผ่านมาเห็นรูชาร์จนะครับก็กดปั๊บนี่ รูชาร์จก็เป็น CCS Type 2 นะครับ มีรูล่างนี่ไว้เสียบพวก fast charge ได้ เดี๋ยวจะเปิดฝากระโปรงรถดูนะครับ หาก่อนอยู่ไหนวะ โอ้อยู่ฝั่งนู้น นี่อยู่นี่ที่เปิดฝากระโปรงรถ นะครับอันนี้ต้องดึง2ทีนะ2จังหวะ นี่แสดงว่ามันเป็นล็อก2ชั้น ทำไมมาไว้ฝั่งนี้วะแปลกมาก นะครับ นี่ไฮดรอลิกฟ้าบสิ่งที่เห็นคือช่องเก็บของที่มีขนาดใหญ่นะแล้วก็แบ่งมี partition กั้นนี่ ไปปิด เรียบร้อย นี่นะครับพอเราเข้ามาในรถสิ่งแรกที่เจอนี่ตรงเพลทเขียนว่า First Edition โคตรเท่ สิ่งที่เห็นนะครับการตกแต่งนะฮะสี คอนโซลนะครับนี่ลำโพงนะฮะอย่าบอกเลยว่าลำโพงอยู่นี่นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าตัวนี้เป็นลำโพงของ BO นะฮะก็คือของที่ติดใน Audi มีลำโพงตรงนี้ด้วยตรงประตูด้วย แล้วก็บวกกับหนังตัดได้สีฟ้านะครับสำหรับสีตัวเบาะแล้วก็ตัวด้านข้างแผงประตูเนาะ เข้ามาปุ๊บเนี่ยเห็นเลยเนี่ยจะมี2หน้าจอนะครับก็คือหน้าจอใหญ่ที่เป็นตรงกลางควบคุมนะ Infotainment แล้วก็หน้าจอเกี่ยวกับตัวรถที่บอกไมล์คือสไตล์ Tesla ชอบทำจอกลางนะฮะแต่พอ Mach-E คือเขาทำรถมาเขาก็ต้องแบบว่าเอ้ยคนส่วนใหญ่ชินจอตรงนี้นะครับก็เลยต้องมีตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยนอกจากเป็นหนังแล้วนะฮะมันเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้8ทิศทางนะครับปุ่มอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยนี่น่าจะเป็นพวก Cruise Adaptive Lane Keeping คำสั่ง Voice Command ปรับเสียงบวกลบ ทีนี้เรามาดูตัวจอตัวนี้นะฮะขอวัดขนาดก่อนนะครับผมว่าเนี่ยสำคัญนะคนส่วนใหญ่ต้องการนะครับเวลาขับรถไฟฟ้าไม่ใช่อะไรก็อยู่ตรงกลางอันนี้จอขนาด10นิ้ว ส่วนจอตรงกลางนี่ใหญ่มาก นึกว่าขโมย iPad ลูกมาแปะนะครับใหญ่นะฮะ วัดขนาดนะครับ16นิ้วอ่ะ คือปรับแอร์นะครับอันนี้ปัดพัดลมแอร์ นี่ อ๋อนี่ volume ไอตัวแก๊กๆนี่คือกดได้เป็น volume ส่วนนี้พัดลมอ๋อเวลาเลื่อนต้องสไลด์ ปรับความร้อนพวงมาลัยปรับได้นะครับ นี่ให้พวงมาลัยมันอุ่น อันนี้ปรับลงเป่าตูดได้นี่ ลมร้อนฮะให้ตูดอุ่นๆนะครับไม่เอา ปรับแอร์แยกซ้ายขวาได้นะครับเนี่ยซ้ายกับขวาเบาะก็เหมือนกันปรับอุ่นได้ซ้ายขวา นี่แล้วก็พวกวิทยุอะไรไม่เนี่ยเต็มไปหมดแล้วก็กดนี่ พระเจ้าอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดวะเนี่ย มี phone มี FM นะครับมี telephone มี navigator นี่มัน Android นะ Android Auto ครับของตัวนี้เป็น Android Auto Dynamic Parking ตัวเนี้ยต้องบอกว่าคันนี้นะครับเขาไม่ให้ได้ลองขับเนาะคันนี้เขาบอกไม่ได้มี Auto Pilot เนาะสำหรับเจ้าตัว Ford Mach-E นะครับแต่สิ่งที่เขามีให้ก็คือ Auto Parking ให้คือระบบในการช่วยจอดนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูเบาะหลังบ้างนะครับ เรามาดูเบาะหลังบ้างนะครับโอ้โห อันนี้เนี่ยเบาะหลังเนี่ยเขาบอกว่าพับได้นะครับนี่กดปุ่มตรงนี้ ฟับลงมาพับได้นะครับเบาะเป็นแบบ2/3นะครับ 2/3 เนาะ ขึ้นมา ตามสไตล์ Compact SUV นะครับ แหมลำโพงอยู่ตรงนี้นะฮะสีผ้านี่ตัดมีลำโพงเล็ก ความรู้สึกว่าคนขับเนี่ยตรงเพดานเนี่ยจะสูงกว่านะครับ ตรงด้านหลังมันจะสปอร์ตนะมันก็เลยจะดูเตี้ยๆนิดนึง แอร์อยู่ด้านหลังนะครับนี่2ช่องแล้วก็มีที่เสียบชาร์จ USB แล้วก็ Type C เลยมีรู Type C ด้วย นี่ที่เท้าพักแขนนะครับมีที่วางแก้ว ก็ถือว่าเฟอร์นิเจอร์โดยรวมเนี่ยก็ดูสะดวกสบายดีนะครับสไตล์รถสปอร์ตโอ้โหถือว่าข้างในเนี่ยฟังก์ชันนี่เพียบมากนะครับสมแล้วที่เป็นไฟฟ้านะฮะนอกเหนือจากฟังก์ชันแล้วนะความแรงความดุดันความเป็น Mustang Ford Mach-E เนี่ยต้องบอกว่าคันนี้386แรงม้านะครับ0ถึง100 4.8 วินาทีเท่านั้นนะเป็นเรื่องปกติของรถยนต์ไฟฟ้านะฉะนั้นสาวกที่เป็น Mustang ไม่ควรพลาดเลยนะทีนี้เราจะมาดูราคากันว่าราคามาเท่าไหร่นะครับไหนน้องฝ้ายน้องฝ้าย
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวคืนแจก่อนนะครับเดี๋ยวติดกลับบ้าน
ค่ะ ได้ค่ะ
เจ้าตัวนี้นะครับถามหน่อยครับว่าราคาเป็นยังไงบ้างนะฮะ
สำหรับตัว Mustang Mach-E นะคะ ในตัว First Edition คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 4,690,000 บาทค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ครับสำหรับคนที่เล่น Ford Mustang อยู่แล้วเนี่ยเห็นที่ Spider ขาย Mustang อยู่แล้วรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็นน้ำมัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวนั้นมันเป็นเครื่องยนต์อะไรนะฮะ
ตัวนั้นเป็นเครื่อง 2003 EcoBoost ค่ะ
ราคาอยู่ปกติเท่าไหร่ถ้าเป็นพวก
ราคาจะอยู่ที่ 3 ล้านปลายค่ะ
3 ล้านปลายๆ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นอันนี้เพิ่มมาอีกประมาณ 500,000 ได้เป็นไฟฟ้าและเป็น First Edition ขับเคลื่อน4ล้อ2มอเตอร์นะครับแล้วเรื่องของโปรโมชั่นการดูแลหลังการขายเป็นยังไงอันนี้มีอะไรแถมให้บ้าง
ในส่วนของการตกแต่งอุปกรณ์ฟิล์มพรมพวกนี้ก็จะมีให้อยู่แล้วนะคะ warranty สำหรับรถคันนี้ค่ะอยู่ที่
ครับ
2 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตร
2 ปี 30,000 กิโลเมตรอ่ะฮะ
ถูกต้องค่ะรวมทั้งในส่วนของตัวรถและแบตเตอรี่ไฟฟ้า
แล้วถ้าเกิดว่าเสียเอารถเอาเข้ามาแล้วมีปัญหาแล้วทำยังไงอ่ะ
ค่ะ ก็ในกรณีรถมีปัญหานะคะเรามีศูนย์บริการรองรับลูกค้าทั้งหมด 2 ที่นะคะ
ครับ
ก็คือบางนานะคะเป็นสาขาใหญ่นะคะแล้วก็เลียบด่วนนะคะเป็นอีกสาขาหนึ่งที่รองรับลูกค้าในการ service ค่ะดูแลได้ครบทุกด้านเลยค่ะ
อ่า อ่าอ่า อ่า ครับ โอ้ต้องบอกว่าจริงๆ Spider นี่ขาย Tesla ไปเยอะมาก
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ Porsche Taycan อีก
Porsche Taycan เยอะมากค่ะ
ฉะนั้น ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องไฟฟ้าขนาดรถน้ำมันตัว
ถูกต้อง
Mustang ตัวเก่าที่เป็นน้ำมันซึ่งน่าจะดูแลจุกจิกมากกว่านี้ยังดูแลได้ฉะนั้นไฟฟ้าพี่ว่าปัญหาจุกจิกเรื่องการดูแลน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาเนาะไม่เท่าน้ำมันเนาะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ฝากอีกนิดนึงค่ะสำหรับตัว
ครับ
First Edition นะคะของเรามีพร้อมส่งทั้งหมด 2 คัน 2 สีนะคะ
ครับ
ณตอนนี้นะคะและมีทยอยเข้ามาเรื่อยๆถ้าลูกค้าอยากได้รับรถเลยนะคะจะมีสีฟ้าคันนี้และสีเทาอีก1คันค่ะเข้ามาเลือกเป็นเจ้าของได้คนแรกๆเลยค่ะ
ถ้าอยากมาเจอน้องฝ้ายนะครับให้มาที่สไปเดอร์อยู่ที่ไหนนะครับ
เลียบด่วนค่ะ
เลียบด่วนรามอินทรานะครับถ้าเข้ามาอยากจะมาลองติดต่อดูรถมาหาน้องฝ้ายได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สำหรับใครที่ชอบ Ford Mustang และวันนี้นะฮะเจ้าม้าป่ากลายเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับให้มาดูตัวจริงได้เลยที่ Spider รามอินทรานะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะฮะก็ฝากคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับเจ้าตัว Ford Mach-E ม้าป่าไฟฟ้าตัวนี้นะครับแหม่สวยจริงๆนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
ค่ะ